สวัสดีครับอยู่ผม NoteSecret นะครับวันนี้อยู่กับเกม Seven Knights 2 อีกเช่นเคยนะครับผมไม่รู้ว่าเบื่อกันหรือยังนะครับผมวันนี้ก็ เราก็จะมาลุย ด่านอีกแล้วนะครับด่าน ยากมากนะครับของ วาเลียนนีโอเดลโลนนั่นเองครับผมโอ้ยนี่มีคนเพิ่งผ่านมาเลยนะครับผม <laughs> อ่าก็ อ่า คือในเดลโลนใน ในเนื้อเรื่องเนี่ยผมว่ามัน มันเล่นง่ายกว่าเดลโลนในดันเนาะแต่ที่มีปัญหา ที่มีปัญหาก็คือ damage นะครับ damage ไม่พอนะครับนี่ดู ฝ่ายนี้เขาใช้ลาเชลนะครับเป็นตัว damage หลักนะผมใช้เดลโลนนะ คือถ้าผมผมมองว่า ถ้าลาเชลศักยภาพเท่าๆกันนะแล้วใส่ เป็นเซตคีย์อ่ะผมว่าลาเชลอาจจะแรงกว่าก็ได้นะครับผมเดี๋ยวผมไว้จะลองดูแล้วกันนะครับ อ่ะแต่คือตอนนี้ผมเดลโลนผมแน่นสุดแล้วผมก็ใช้เดลโลนเนี่ยแหละครับผม โอเคก็คลิปนี้ก็จะ คร่าวๆก็จะไม่ไม่ บอสก็จะไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับนอกจากการที่เขาจะทำ loop วนไปวนมาซ้ำๆนะครับขอให้เราแบบท่องจำให้ดีๆว่ามันทำอะไรไปแล้วบ้างนะครับผม แค่นั้นก็น่าจะผ่านแล้วครับแต่คือ ถ้าเราตีไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องลองปรับปรับดูครับผมมันต้องมีเทคนิคในการแท้งอะไรแบบนี้ให้บอสไม่ต้องพุ่งไปพุ่งมา ให้เราเสียเวลาในการเดินนะครับนะประมาณนี้นะครับ โอเคก็ ไปเดี๋ยวไปแนะนำทีมกันก่อนเลยดีกว่านะครับผม อ่ะ ทีมครับแน่นอนครับ damage หลักของเราก็คือเดลโลนนั่นเองนะครับผมเป็นพระเอกพระเอกทุกงานเลยนะครับใกล้จะเวลสี่สิบสองแล้วนะผมมีสิบสเก็ตแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะซื้อแล้วก็ น่าจะสี่สิบสองแล้วแหละ ประมาณนี้นะครับใช้จนแบบความชำนาญห้าทับห้าแล้วอ่ะเดี๋ยวผมอาจจะเลิกใช้เดลโลนแล้วอาจไปใช้ลาเชลแทนแล้วในการลงดันนะครับแต่ก็คือเราเราก็ผ่านหมดแล้วเนาะแต่เหลือ บทใหม่นะซึ่งน่าจะต้องผ่านยากมากก่อนนะครับถึงจะเล่นได้ โอเคตัวต่อไปตัวแท้งหลักของเรานั่นเองนะครับคือ ลูดี้นะครับผมพี่ด้วนนะครับผมซึ่งเราจะได้เจอพี่ด้วนก็คือดันนี้เท่านั้นนะครับ <laughs> ดันอื่นเราไม่ได้เจอนะที่จริงอ๋อพี่ด้วนที่จริงอัพอัพเป็นสี่สิบสี่ได้เลยนะเนี่ยโอ้ยไม่รู้เรื่องเลยนะครับผมซื้อสเก็ตไว้เพลินๆเลย นี่ครับประดับก็เป็นประดับลดความเสียหายสองอันแล้วก็บล็อกหนึ่งอันครับที่ได้มาจากการตะลุยด่านนั่นเองนะครับผมส่วนประดับก็ craft เอานะ อืมแล้วก็ตีบวกหมวกบวกสิบสองกับ กรอบบวกสิบก็ตีตั้งแต่ซักคิวบัสแล้วนะครับผม โอเค อ่ะตัวต่อไปเฮนรี่นะครับผม เฮนรี่ แน่นอนขาดไม่ได้เพราะว่า passive เขาเป็นต้านทานอัมพาตนะครับบอสตัวนี้มันอัมพาตนะ อ่าแล้วก็ ผมอ่ะจำเป็นที่จะต้องตีบวกอาวุธให้เฮนรี่เนื่องจาก damage ผมไม่พอ นี่แหละอันนี้แหละคือ หลังๆผมเริ่มแย่ละ เริ่มตีไม่ทันแล้วนะครับ ขนาดผมมีไอ้ต่างผมแบบใช้ต่างหู ผมแบบไง ตอนแรกผมก็ใช้เป็นแบบ ชุดชุดเซตของมันอะเนาะคือมันจะเป็นแบบพวกตัวนี้ผมจะชอบใส่พวก ลดความเสียหายให้ตัวนี้ตายยากๆนะครับผมจนจนผมต้องยอมเปลี่ยนเป็นประดับโจมตีให้หมดอะแหวนนี่ผมก็เพิ่ง craft มาครับแหวนชาลีออส craft มาเพื่อ ให้พวกตัวรองให้อะไรมันใช้ได้ตีแรงขึ้นนะครับผมนี่แหละ คือตอนแรกเป็นป้องกันหมดเลย แต่ damage ไม่พอจริงผมต้องตีบวกอาวุธเปลี่ยนประดับทุกอย่างนะครับเพื่อให้เพื่อให้จบบอสได้ทันนะครับนี่ขนาดแบบ ขนาดนี้แล้วนะ damage เยอะแยะขนาดนี้ผมยังเกือบไม่ทันนะครับอืม โอเค ตัวต่อไปตัวฮิวหลักของเรานั่นเองนะครับผมแม่พระ คารินนะครับผมก็คือ แน่นอนว่าเราต้องใช้ ทุกดันแน่นอนครับเพราะว่ามีชุบกันเผื่อเราพลาดนะครับแล้วก็มีฮิวสองอันอีกต่างหาก เนี่ยแหละที่เด็ดมันอยู่ประมาณตรงนี้นะฮิวสองอันนะชิวๆเลยครับมีทั้งฮิวทั้งเพิ่มเกราะนะครับผมก็ใส่เป็น ประดับฮิวแรงเดี๋ยวผมน่าจะ craft ประดับได้อีกอันแล้วมั้งเดี๋ยวน่าจะ craft แหวนไม่ก็สร้อยมาใส่ให้นะครับ ประมาณนี้นะครับผมโอเค สัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงผมใช้เป็นไอรีนนะครับผมเพิ่งได้แคสเปอร์มานะแต่ผมยังไม่ได้ลองนะครับผมผมเหมือนจะลองลองไปหน่อยแต่ผมยังไม่ได้เอามาวัดจริงๆว่า ตัวไหนแรงกว่ากันนะครับเดี๋ยวผมก็เลย ใช้แค่ไอรีนไปก่อนเพราะว่ามันเพิ่มพลังโจมตี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะเนาะอันนี้มันต้องคีย์อะเดลโลนคีก็จริงแต่คือแบบ แล้วตัวอื่นนะอะไรเงี้ยเราต้องการ damage ทั้งทีมนะครับเราก็จะใช้แบบรวมๆดีกว่า ใช้เป็นไอรีนนะครับผม อ่าแล้วก็รูปแบบเป็น critical ครับที่จริงผมมองว่า ในบางด่านอะอย่างเช่นด่านเนี้ยผมว่ารูปแบบพวกอ่าเขาเรียกว่าอะไรรูปแบบไอ สนับสนุนเนี้ยน่าจะดีกว่ามั้งฮิวก็แรงกลางตีเร็วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ข้างหน้าแทงนะครับแต่ critical ก็ก็โอเคแหละเพราะว่าเราได้ damage critical ไงในแถวกลางนะครับผมซึ่งใช้เดลโลนเป็นหลักยังไงมันก็ critical อยู่แล้ว แล้วก็ตัวตัวรองเราก็มีเพิ่มโอกาส critical แล้วก็ critical damage เหมือนกันก็คือแบบ มันมันเป็นสายโจมตีที่แท้จริงนะครับผมส่วนคารินก็ไม่ต้องห่วงเขาอยู่แล้วครับเขาใส่ใส่เซตลด cooldown ใส่เซตเลือดอะไรของเขาอยู่แล้วแล้วก็ฮิวแรงอยู่แล้วด้วยประดับนะครับก็เลยสบายๆนะฮะ ส่วนข้างหน้าส่วนใหญ่แผนทุกแผนจะ มีข้างหน้าแล้วเพิ่มเป็นป้องกันอยู่แล้วครับสบายๆฮะ รูดี้เราไม่ค่อยได้ใช้ด้วยแหละมึงเพิ่งมาใช้ในดันนี้แหละก็เลยชิวๆนะครับผม โอเค ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับอ่ะ Mastery Mastery เดี๋ยวผม ขออนุญาตเปลี่ยนสักครู่นะครับ Mastery ผมใช้แบบนี้เลยครับ ทุกอย่างเป็นโจมตีหมด ยกเว้นเวลสามสิบห้าเป็นบล็อก เพื่อให้ลูดี้เรา เพิ่มบล็อกนะครับผม เพราะไอ้ damage หลักเรามันติด critical อยู่แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ อย่างพวกเดลโลนมันติด critical อยู่แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เราก็เลย อ่า ใช้อันล่างแล้วกัน เป็นเพิ่มอัตราบล็อกนะครับ เนี่ยผม damage ไม่พอจนผมต้องใช้เป็นเซตบนหมด แล้วผมก็ต้องมาเน้นเน้นเอาอะว่า ลูดี้พี่ด้วนเราจะตายไหมประมาณนี้นะครับ เล่นแบบนี้เลยนะ เล่นข้างบนหมดยันเวลเจ็ดสิบห้าเลยนะครับ มีเวลหกสิบห้าก็เอาข้างล่างไป เพราะว่า บอสมันไม่ติดสถานะอยู่แล้วเนาะ เราก็เอามากันสถานะให้ตัวเราเองดีกว่านะครับผม โอเค ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ก็เดี๋ยวไปเจอกันเลยครับผมในดันว่าผ่านยังไงนะ เอาละครับนะนี่ผมมา อันนี้คือให้ดูเลยสดๆเลยว่าผมเล่นแบบนี้จริงๆ passive <laughs> อันนี้ผมอัดไว้นะครับ อ่าผมก็มานั่งเช็คอีกที เมื่อกี้รอบเมื่อกี้ damage ผมไม่พอนะ ขาดเหลือเก้าหมื่นหรืออะไรเนี่ยแหละมั้ง นี่ครับ มาถึง อ่ะ มาถึง ลืมพูดเลย มาถึงบอสจะตีธรรมดาตัวแท้งเราสองทีนะครับผม ดูดิ สองทีเลือดลดไปขนาดนี้นะครับ หลังจากนั้น บอสจะวิ่งมาหาตัวแท้งแล้วใช้ skill ที่เป็นโจมตีข้างหน้าบอสนะครับ เป็น skill แบบ skill หมู่อะโจมตีข้างหน้าบอสเล็กๆนะครับผม เราสามารถหลบได้สบายๆนะครับ โดยการ โยกซ้ายหรือโยกขวาก็ได้แล้วแต่ถนัดเลยนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวให้ดู โยกซ้ายปึ้มนี่สองทีนะครับสองหอกปั๊บอ่ะหลังจากนั้นบอสจะถอยหลัง บอสจะถอยหลังแล้วพุ่ง อันนี้แหละผมต้อง คือถ้าถ้าเราไม่อยากพลาดเลยสักช็อตอะ แบบว่าถ้าสมมุติ damage คุณไม่พอเหมือนผมอะผมไม่อยากพลาดเลยสักสักสักช็อตเดียว ผมก็ต้องพาเดลโลนหลบไปด้วย โดยการที่รวมอัศวินแล้วเดินไปทางขวานะครับ อ่า ไปทางขวา แล้วบอสจะพุ่งปุ๊บ หลังจากบอสพุ่งจะ skill หมู่ อ่า skill หมู่เสร็จ อ่ะ skill หมู่รอบแรก ให้เราปล่อยอัศวิน แล้ว เอาแท้งเดินแยกออกจากสามตัวนี้นะครับสามตัวรองนี้ เพราะว่า ถ้าเราเอาเดินไปรวมกันเนี่ย ไอ้สามตัวนี้จะโดนดึงมารวมกับแท้งคือเป็น skill รวบของบอสนั่นเองนะครับผมเป็น skill ปักดาบรวบของบอสคือให้เรารีบเดิน ให้เรารีบเดินแท้งอ่ะออกไปเลยนะครับผมบอสมันจะแบบ ตะแคงซ้ายตะแคงขวาแล้วก็ skill นะครับก็ลุ้นเอาว่าบอสจะ skill ไปทางไหนแต่แต่ทางที่ดีคือเราอ่ะยังไงก็ได้เราต้องให้พ้นระยะ skill ของบอสไปก่อนนะครับให้กระจายแยกกระจายกันไป อ่ะเช่นประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวดูกดต่อไป นี่ครับ นี่เห็นไหมบอสมันจะแคงขวาแล้วดูดิอันนี้ skill นี้เป็น skill รวมนะครับผมอันนี้มัน lag มัน lag แต่ก็คือเนี่ยประมาณนี้นะครับ อ่าแล้วก็บอสก็จะพุ่งครับหลังจากบอสพุ่งบอสจะใช้ skill หมู่ เหมือนเดิม อ่าอันนี้ก็พุ่งชิวๆไปครับ อ่าว่าพอบอสใช้ skill หมู่ เสร็จ รอบที่สอง รอบที่สองเราไม่ต้อง อ่าเอาตัวแท้งหนีก็ได้นะครับผม ก็คือเราเตรียมแท้งไปประจำตำแหน่ง ในการแท้งได้เลยก็คือของอย่างอย่างผมเนี่ย เทคนิคในการแท้งผมเนี่ยผมจะเน้นให้บอสเข้าหากำแพง อ่าซึ่งรอบนี้มันจะเหมือนรอบแรกก็คือบอสจะตีธรรมดาเราก่อน พอบอสตีธรรมดาเราปุ๊บบอสจะใช้ skill ปักหอกข้างหน้าสองที หลังจากนั้นบอสจะพุ่งอ่า นั่นแหละเราต้องกำหนดทิศทางในการพุ่งของบอสให้ดีๆเพราะว่า ทีมของเราเป็นทีมระยะใกล้อ่ะทีมของผมก็ได้ทีมของผมเป็นทีมระยะใกล้ ซึ่งทีมระยะใกล้เนี่ยถ้าสมมุติบอสมันพุ่งไปซ้ายทีขวาทีแบบเนี้ย เดลโลนมันไม่ได้ทำ damage นะครับมัวแต่วิ่งไล่ตามนะครับมันเสียเวลานะ มันเสีย damage เสียอะไรเดี๋ยวมันจะไม่ทันนะครับผม โอเคไปไปดูกัน นี่ครับบอสจะตีธรรมดาปึ๊กอ่า สองทีนะเห็นไหมพอสองทีเสร็จบอสจะปักหอกข้างหน้าครับ ตึมตึม แล้วก็พุ่งครับผมอันนี้ผมติดอัมพาตนะแต่ก็ไม่เป็นไร รับไหวอ่าหลังจากนั้น skill หมู่ครับ อ่ะ พอเสร็จอันนี้ ให้คุณไปนับหนึ่งใหม่ตั้งแต่ที่ผมพูดเมื่อกี้ คือเสร็จรอบนี้ก็คือแบบ บอสจะ บอสจะใช้เป็นไอ้ท่าที่เป็นรวบมอนไอ้รวบรวบอัศวินให้เข้าด้วยกันแหละเราก็ต้องรีบเอาแท้งหนีแหละอ่ะอันนี้ผมจะ ไม่หยุดแล้วนะผมจะไปเรื่อยๆเลยนะครับ อ่านี่โอเคเห็นไหมบอสเดี๋ยวบอสจะตะแคงครับผมแล้วก็เนี่ยรวมอัศวินนะ เนี่ยก็ทำเหมือนเดิมครับ ผมก็หากำแพงเลยให้บอสไปอ่าบอสก็จะพุ่งครับ อ่าพอพุ่งเสร็จก็จะ skill หมู่ก็ลากหลบ อ่าลากหลบรอบนี้ปุ๊บรอบนี้ไม่ไม่รวมแล้วเราก็วิ่งใกล้ๆได้อ่าแต่นี้ติดอัมพาตนะครับผมติดอัมพาตไม่เป็นไรเพราะเดี๋ยวบอสจะมาทิ่มหอกสองทีก่อน อ่าผมก็หันหากำแพงเช่นเคยเพราะว่าบอสจะพุ่งแล้ว อ่าพอบอสพุ่งปุ๊บ ก็ skill หมู่อีกอ่าต่อนิดๆหน่อยๆครับแล้วก็ออกมา skill หมู่รอบนี้ถอยห่างครับถอยห่างๆเลยอ่าเนี่ยรอดไปไม่โดน อ่าเนี่ยเห็นไหมแล้วก็แน่นอนฮะหากำแพงพอบอสพุ่ง คือเนี่ยผมไม่เอาเดลโลนหลบนะผมวัดใจเลยว่าเดลโลนต้องไม่ติดอัมพาต <laughs> แต่บางทีมันก็ติดไงติดก็ซวยไปอ่านี้ก็ นี่ครับ ดู หลอดบอสข้างดิโคตรไวอ่ะนี่ครับอ่าผมรอให้มันทิ่มสองทีก่อนนะแล้วค่อยวิ่งหากำแพงก็ได้นะครับ เนี่ยบอสมันก็จะถอยหลังไปแล้วก็พุ่งใส่ อ่าก็ต่อนิดๆหน่อยๆอ่าลากออก ปึ๊บอ่าเหมือนเดิมครับเอาตัวแท้งออกครับ เพราะรอบนี้มันเป็นรอบของการรวมเนาะอ่ะ แล้วพอเข้าโซน cutscene พอเข้า cutscene ปุ๊บ คุณลืมเมื่อกี้ไปเลยเมื่อกี้กำลังรวมกำลังอะไรเงี้ย ลืมไปเลยมันจะเริ่มนับหนึ่งใหม่นับหนึ่งใหม่ก็คือตีตัวแท้งเราก่อนสองที แล้วก็ใช้หอกแล้วก็พุ่ง อ่ะให้เราเริ่มนับใหม่เลยนะครับ คือหลังจากเมื่อกี้คือแบบ รวมพุ่ง skill หมู่อะไรแบบเนี้ย ถ้ามันเข้า cutscene ปุ๊บมันนับใหม่เลย อ่ะดู นี่ผมก็ยั่วยุไว้ก่อน เนี่ยตีครั้งที่สองติดอัมพาตทิ่มหอกปุ๊บ ปุ๊บ อ่ะอันนี้ผมหนีไม่ได้อ่าผมก็มันพุ่งก็ปล่อยมันพุ่งไป อ่าแล้วก็ skill หมู่ครับ อ่า แล้วก็ปล่อยแล้วก็รีบแยกออกมานะครับผมนี่เห็นไหม skill มันกว้างนะเห็นไหมวงแดงๆ ให้เรารีบแยกออกมานะครับผมอ่านี่ติดอัมพาตติดอัมพาตนี่ก็เสียอีกแล้วบอสจะพุ่งไปไหนก็ไม่รู้อีกแล้ว อ่าแล้วก็ skill หมู่ครับ ปล่อยอ่าแล้วคราวนี้ผมก็ทำหน้าที่แทงครับหันหากำแพงอู้เกือบตาย นี่ดวงดีด้วยนะพึ่งดวงนิดนึง พึ่งความถึกดีกว่าหรือพึ่งดวงนี่แล้วบอสก็จะถอยหลังไปแล้วก็พุ่งครับผมก็ลากหลบสักหน่อยก็ได้ ถ้าหลบได้ก็ได้ก็หลบนะครับถ้าหลบไม่ได้ก็ไม่เป็นไร อ่ารอบนี้เราต้อง เอาแทงห่างๆอ่าห่างๆเลย นี่เห็นไหมไม่ให้โดนครับไม่ให้โดนใครเลยสักคน โดยเฉพาะตัว damage อะห้ามโดนนะครับเนี่ยก็พุ่งอ่าพุ่งอ่าตอนนี้เข้าโซนผมแล้วโซนกำแพง อ่านี่เราก็ลากหนีครับผมตึ้มเสร็จอันนี้ก็ อ่าเหมือนเดิมตีสองทีครับนี่คารินฮิวพอดีไง มั่นใจในคารินนะครับผมเชื่อใจเชื่อใจในตัวฮิว อ่าแล้วบอสก็จะพุ่งครับอ่าสบายสบายพุ่งมาใส่กำแพงชิวๆนายก็อยู่แค่ตรงนี้แหละนายไม่ต้องไปไหนหรอกนะ อ่าแล้วก็ปล่อยแล้วรีบแยกออกมาครับเพราะ skill มันกว้างนะเห็นไหมนี่ ถือว่าได้อยู่ได้อยู่ perfect อยู่ อ่านี่บอสก็จะพุ่งใส่นะครับผม อ้าวไม่พุ่งแล้ว คือ ที่ไม่พุ่งเพราะว่าเมื่อเลือดบอสถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ บอสจะกลับไปตรงกลางนะครับผม อ่าพอบอสกลับไปตรงกลางก็ ทำ damage ได้ตามสบายเลยครับ แล้วก็คอยขัดบอสนะ นี่ผมทำ damage แข่งกับเวลานะครับเวลาบอสคุ้มข้างอยู่ข้างบนนะ ใกล้แล้วแต่เราก็ต้องทำ damage แข่งกันนะครับผม นี่นี่ เหลือเลือดสามล้านครับ กับเวลาอีกหน่อยนึง อ่าเสร็จแล้วก็ หลังจากบอสกลับกลาง เรานับหนึ่งใหม่เหมือนเดิมคือบอสจะตีสองทีแล้วก็ปักหอกแล้วก็พุ่งแล้วก็ skill หมู่อ่า นี่ครับตีสองทีแล้วปักหอกตึมตึม แล้วก็พุ่งครับ อ่าพุ่งก็ลากหลบ ปึ๊บ skill หมู่ อ่า แล้วก็ แยกตัวแทงออกเหมือนเดิมอ่าเห็นไหมมันจะรวบเราก็แยกแทงออกนะครับ อ่าดูนี่ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็พุ่งครับแต่ผมอันนี้ผมเอาเข้าไปไม่ได้นะมันเลยพุ่งไกลครับเพราะว่า มันติดอัมพาตไงผมเดินไม่ได้นะครับ อ่านี่ ปึ๊บก็ตอนนี้คือลุ้นแล้วว่าจะทันไหมนะครับเหลือประมาณ เก้าแสนปึ๊บพอทีมหอกสองทีแล้วก็พุ่งครับผมพยายามให้มันพุ่งได้ใกล้ที่สุดแล้วนะผมไม่อยากให้มันพุ่งไกลอ่ะเอออันนี้ตอดได้ผมก็ตอดนะ แล้วก็คลื่นสะท้อนตึ้มอ่านี่ก็แยกออกครับต้องแยกออกนะครับอย่าอย่าคิดว่าจะวิ่งไปยัดบอสนะครับผม อ่านี่ระหว่างบอสคุ้มข้างฮะ <laughs> ก็ลุ้นนะว่าเราจะทันไหมสุดท้ายก็ทันนะผม อ่าแล้วก็เรียบร้อยครับผมผ่าน ผ่านจนได้แล้วนะครับสำหรับ ด่านนี้นะ อ่า ลูดี้อ่ะเห็นไอ้นี่เป็น เรียกว่าไงเจอเดลโลนนะฮะคู่รักคู่แค้น
Our long history comes to an end.
<laughs> แต่ก็เหมือนโดนหยุดไว้นะครับอัศวินแห่งความมืดหยุดไว้ นั่นคือเดลโลนมั้งอัศวินแห่งความมืดนั่นก็คือเดลโลนเรียกลูดี้ สุดท้ายก็โดนจับตัวไปด้วยกันนะครับโดนจับตัวพาไปไหนก็ไม่รู้ อ่าโอเค นี่ครับแล้วเราก็จะได้ของรางวัลเป็นสร้อยคอเหนือชั้นนะครับสร้อยคอเหนือชั้นนี่คือ ไอ้นี่นี่เองเดี๋ยวผมจะสลับจอไปให้ดู นี่ครับสร้อยคอเหนือชั้นนะครับอันนี้นะครับอ่า คือเมื่อโจมตีปกติสองครั้งจะเพิ่มแถบ ultimate หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับได้เป็นสร้อยคอด้วยนะ โคตรดีนะครับผม อ่ะแล้วก็ผมมีอะไรจะอวดนิดหน่อย ผมไปฟาร์มมานะครับ ฟาร์มแผนที่มาแล้วผม drop สร้อยแดงมาครับผมสร้อยคอแห่งโทสะนะ เมื่อ เอช พี ต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นอมตะหกวินาทีนะครับโอ้โห ความเร็วโจมตีเพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เพิ่มแถบ ultimate ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโอ้โห drop มาได้ยังไงสุดยอดจริงๆ แต่ผมไม่ได้ใช้นะ ในไกด์ผมไม่ได้ใช้แต่ในลุยด่านผมเอามาใช้สบายเลยนะครับใช้อีวานปกติผมถ้าลุยด่านแล้วลุยไม่ไหวผมก็จะเอาเทสเนาะ นี่เอาเคสเคสเออต้องเคสดิไม่ใช่เทสนี่ใช้เคสนะเพราะว่า อ่า เคยบอกไปแล้วว่าเคสมันมีอมตะ เนี่ย เจ็ดจุดเก้า วินะครับแต่คือตอนนี้ มีสร้อยแล้วนะครับผมก็เลยชิวๆนี่ แล้วก็ได้สร้อยนี้มาด้วยนะ สร้อยในฟิลล่าสมบัติจะ สร้างสร้าง damage ศัตรู ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดความเสียหาย สิบเปอร์เซ็นต์ ครับสบายสบายแล้วเอามาฟาร์มสบายสบายเลย นี่ฮะสร้อยนี้อวดอวดอันนี้อวดนะไม่มีอะไร อ่ะก็ ประมาณนี้นะครับผมมันไม่ได้ยาก ไม่ได้ง่ายเกินไปนะครับไม่มันไม่ยากเหมือนในดันนะผมว่าในดันไม่โคตรยากเลย แต่ในนี้คือ มันทำอย่างเดิมซ้ำๆซ้ำๆอ่ะเนาะแปลงร่างก็ไม่มี อะไรแบบนี้นะครับไอ้ skill ดาบ skill อะไรก็ลดลงไปเยอะนะครับผมก็ในเนื้อเรื่องนะครับมันก็เลย ไม่เท่าไหร่อ่าแต่ที่ ที่เราต้องทำก็คือ damage นะครับผมทำของทำอะไรอย่างเงี้ยคือนี่ขนาด เดลโลนผมบวกยี่สิบแล้วนะอาวุธบวกยี่สิบแล้วนะก็คือแบบ จนผมต้องไปตีบวกอาวุธเฮนรี่อะไรแบบเนี้ยคือมันถึงขั้นนี้แล้วผมก็เลยแบบ ไม่รู้จะทำยังไงนะครับก็คงต้อง up level ตัวละคร หรือไม่ก็ต้องอาจจะ เห็นเขาเห็นเขาเริ่มมีแบบว่าลาเชลแรงกว่าอะไรแบบนี้ผมเดี๋ยวผมอาจจะต้องไปลองลาเชลแล้วว่าเป็นยังไงนะเพราะตอนนี้ลาเชลเลเวลแซงเดลโลนไปแล้วนะครับเปิดได้มานะครับก็เลยแซงเลย อ่ะก็ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในบอสตัวต่อไปนะครับซึ่งน่าจะ น่าจะไม่ใช่วันนี้แล้วแหละ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปนอนแล้วนะฮะพรุ่งนี้มีธุระนะครับผมโอเค ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะครับผม